โอ้โห FN Part 3 ครับ ไม่รีวิวได้ไง วิ่งหูตูบไอ้วิ่งหูดับขนาดนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ครึ่งแท่งเท่าไหร่เนี่ย หาครึ่งแท่งก่อนนะ บาท 99บาท 9ตีไปก่อน ตีไปก่อน โอ้พอดีเลยตรงนี้ ยังไม่ได้ตีเลย นะครับ แนวต้านไปอันนี้เลย2บาท18สตางค์นะ แนวรับถัดมาเป็นบาท85สตางค์ แต่ผมบอกก่อน FN หุ้นเหวี่ยงนะ หุ้นเหวี่ยงออกแนวซิ่งซิ่ง ซิ่งเลยแหละ ไม่ออกแนวซิ่งเลย ประมาณนี้ครับ แล้วก็ซิ่งแล้วก็วิ่งได้ไกล ถ้าวิ่งแต่ละทีนะ เขาเรียกไงนะ วิ่งใจหายอ่ะ ถามคนถือในกลุ่มเนี่ย โอ้โห เฮกันยังกับถูกหวย โอ้ผมก็ตกใจนึกว่าใครถูกหวย เปล่าเลย ไม่ใช่วันหวยออก เฮ FN โอ้ ตายแล้ว นี่ เนี่ยนะ ถ้าคุณเบรก2ยอดนี้ได้นะ คุณเอ้ย วิ่งโคตรมันนะบอกให้ คุณดูวันนี้เขาทำดิ มาแบบเงียบๆอ่ะ ดันพรวดเดียวตกใจอ่ะ บอกให้ ตกใจอ่ะ อ่ะ มาคุยกัน สำหรับคน ที่ไม่มีของอยากซิ่ง FN อยากซิ่ง FN นะ พรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้ FN เปิดมาแล้วแดง แดงไม่เห็น2บาท18สตางค์ได้เลยอ่ะ คุณไม่ต้องเข้า คุณรอให้เขาพักตัวแล้วปิดเขียวก่อน จะแนวรับไหนก็เถอะ บาท99ตังค์ บาท85ตังค์ หรือบาท74เป็นไปได้หมด FN เหวี่ยงมากนะครับ ถ้าพรุ่งนี้เปิดแดงนะ เปิดแดงเลยอะ เปิดแดงเลยอะแล้วไม่เห็น2บาท18สตางค์นะ คุณปล่อยให้เขาย่อตัว จะลงมาแนวรับไหนก็ไม่รู้อะ ยิ่งลงหลุดบาท99ตังค์นะ โอกาสจะมาบาท85ถึงบาท74เป็นไปได้นะ เพราะ FN เป็นหุ้นที่เหวี่ยง ถูกไหมนะครับ แต่จะบอกว่าแผนที่2 แผนที่ FN ขึ้นต่อนะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน และโอกาสที่เขาจะเปิดเบรกผ่าน2บาท28ตังค์ก็เป็นไปได้ เขาเรียกเปิดเรียกคนดอยอ่ะ <laughs> เคยเห็นไหม เปิดเรียกคนดอย ให้ขายไง ให้ขายเอาของคืนประมาณนี้นะครับ เพราะว่าคนที่อยู่10บาทอ่ะ คนที่ผมรู้จักก็มี แล้วคนที่แบบเคยอยู่10บาทแล้ว ขาดทุนเพราะหุ้นตัวนี้เยอะๆก็มี เยอะๆก็มีนะครับ เพราะตอนนั้นเขาฮอตมาก ตอนที่เขา IPO อ่ะ คือเขาลากขึ้นไปสูงมาก แล้วคนก็คิดว่าเขาจะไปแบบ20 30อะไรเงี้ย เปล่าเลย ลงมาเป็นเศษสตังค์ คุณคิดเอาแล้วกัน ว่าคนที่ดอยอยู่จะเป็นยังไงนะครับ สรุปแผน FN อีกรอบหนึ่งถ้าพรุ่งนี้เปิดมาแดงนะ ไม่สามารถวิ่งขึ้นไป2บาท18สตางค์ได้อีกนะโอกาสที่เขาจะลงมาย่อหลุดบาท99เป็นไปได้เยอะมาก นะเป็นไปได้เยอะมากคุณก็รอรับแถวนั้นจะบาท99จะบาท85จะบาท74ให้เขาย่อตัวแล้วปิดเขียวก่อนเหมือนฮานอ่ะ เหมือนฮานเมื่อวานอ่ะ ให้เขาย่อตัวแล้วปิดเขียวก่อนย้ำครับให้เขาย่อตัวจนปิดเขียวก่อน ไม่ต้องรีบครับให้เขาปิดเขียวก่อน ค่อยว่ากันแปลว่าอันนั้นเขาย่อจบแล้วเขาจะขึ้นต่อ ประมาณนี้เนาะจะบาท85บาท74บาท65บาท60ไม่มีใครรู้เพราะ FN เป็นหุ้นเหวี่ยง ถูกไหมคุณต้องรู้จักนิสัยหุ้นด้วยนะคุณดูดิวันนี้เขาทำเท่าไหร่ ทำโลบาท80ทำไฮ2บาท18สตางค์โหหุ้นขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์วันเดียวเนี่ย วันเดียวนะ อย่างเยอะผมต้องบอกว่าต้องมันเป็นหุ้นเหวี่ยง2กรณี FN ขึ้นต่อขึ้นแบบเปิดเบรกอะ เปิดเหนือ2บาท18สตางค์แถมเปิดเหนือ2บาท28สตางค์ระวังนะคุณต้องเก็บให้ทันถ้าคุณไม่มีเขาเลย คุณต้องเก็บให้ทันถ้าเกิดคุณไม่มีเขาเลย หรือว่าคุณมีเขาแล้วคุณจะเพิ่มไม้คุณต้องเก็บให้ทัน คุณต้องเก็บให้ทันนะผมไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งยังไงถูกไหม นะครับแต่จะบอกไว้ก่อนว่าจบแผนไปแล้วนะ2แบบนะแต่จะบอกไว้ก่อนว่า FN เนี่ย ถ้าเอาตามกำลังวิ่งในเป้าครึ่งทางนะ จะบอกว่า โอกาสที่นางจะมาใกล้ๆ5บาทเป็นไปได้นะFN นะ FN นะ ใกล้ๆ4บาท80 5บาทเป็นไปได้นะ แล้วจะย่อไม่ย่อไม่รู้ จะขึ้นต่อไหมไม่รู้แต่4บาท8กับ5บาทเป็นไปได้ เป็นไปได้ FN นะครับ แต่ให้เขาผ่านทีละ step ก่อน ให้ผ่าน2บาท5ให้ผ่าน3บาท8ให้ผ่าน4บาท8แล้วก็5บาท ดูละ step ดูทีละบาทก็ได้ ดูทีละบาทแล้วถ้าแนะนำคนที่จะสะสม FN ในระยะย่อกรุณาทิ้งระยะห่าง50สตางค์50สตางค์ อย่า20ตังค์ต้อง50ตังค์เพราะหุ้นเขาเหวี่ยง คุณต้องสะสมระยะ50ตังค์ คุณถึงจะได้กำไรจากเขาตอนเขารันเบรกทะลุ พายุฟ้าเหมือนวันนี้โอ้โหขึ้นจนงงจริงๆนะครับประมาณนี้นะครับ FN ประมาณนี้ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ